กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้อยู่กับผมตาลัดบังนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม LINE Rangers ครับผม วันนี้ผมจะมาปั้นอารูบิสมาแบกทีมป้ายเหลืองของผมครับ ไปรับชมกันครับ นี่ผมอารูบิสตัวที่ผมรอคอยมานานนานๆครับ เกือบ2 อาทิตย์ครับผมกว่าจะได้ปั้นมันครับ เข้าไปในทีมนะครับ ไปเลื่อนระดับกันเลยนะครับ นี่ครับผม เรามีตัวจุติครบทุกตัวแล้วนะครับ เราจะอัพเลยนะครับ 4,500,000 นะครับ เรียบร้อยครับผม โรบิทเราครับ เพิ่มระดับกันนะครับ เนี่ยผมเรามีกบ พอครับ เราจะยัดเลยนะครับ165ครับผม190นะครับ อีก5ตัวสุดท้ายครับ เรียบร้อยครับ ก็ยังไม่แม็กครับ เราไปใช้8ดาวธรรมดานะครับ เราส่งไปเยอะมากครับพวก8ดาวครับ ยัดไปเลยครับผม136แล้วครับ แม็กเป็นที่เรียบร้อยครับ แม็กเป็นที่เรียบร้อยครับผมอารูบิส เรียบร้อยครับ เราจะไปใส่เกียร์กันนะครับ เกียร์ช่องหน้าเป็น นี่ครับผม ออปชั่นเสริมยังไม่อัพนะครับเราใส่ตัวนี้แทนครับ ช่องกลางเราจะใช้เป็นอันนี้ก็ได้ครับ หน้ากากพูดปีใหม่ครับ แล้วออปชั่นเสริมเราจะใช้ไม่ได้ครับ ไม่เป็นไรครับผม ช่องสุดท้ายเป็นรถแร่ครับ ใช้แร่อยู่ที่615ครับผม ผมขอจัดทีมแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็จัดทีมไปที่เรียบร้อยครับผม รับชมในโหมด PVP กันครับ เกมแรกของวันครับผม เราเจอตัวบินเราจะรีนะครับ ตัวบินอีกแล้วครับ ผมทีมนี้ไม่มีตัวบินครับ เราจะทดสอบทีมนี้ดูครับผม น่าจะไหวอยู่ครับ อารูบิสเราใช้แร่197ครับผม กดคูณ2เลยครับ เอมิเลียกับเอลซ่าแร่ยังเยอะอยู่ครับ ตัวละครนี้ ตอนนู้นก็มีอารูบิสเหมือนกันครับ No item ครับผมเกมนี้ ใช้โล่หน่อยครับ เพื่องานทีมแพ้ครับผม ไหวอยู่ครับเกมนี้ อนุบิสเราสร้างโล่รัวๆเลยครับ ทีมนี้ไม่มีตัวบินนะครับ จัดเลยครับผม แต่ก็มีเพิ่มแร่ครับ ไม่ต้องไปกลัวครับ กดคูณ2เหมือนเดิมครับผม ถ้ารูบิเราสร้างโล่มารัวครับ ใช้โล่หน่อยครับผม รูบิเราเพิ่มแร่นะครับโดนเพิ่มแร่นะครับ ไม่เป็นไรครับ เรียบร้อยครับผม ทีมนี้ มีเพิ่มแร่2ตัวครับอยู่เวลา1เพิ่มแร่3ตัวครับ ลองดูครับ คูณ2เหมือนเดิมครับผม น่าจะไหวอยู่ครับ แล้วก็โดนเพิ่มแร่หนักเหมือนกันครับ โอ้โดนเพิ่มแร่4ตัวครับผม ไม่ใช่ปัญหาครับ น้ำแข็งช่วยหนะครับ เดี๋ยวแพ้ครับ โล่ครับผม เราโดนเพิ่มแร่หนักมาก มาแล้วครับลูบิสเราครับ น่าจะไหวอยู่ครับ น่าจะไหวอยู่ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ เราเจอเพิ่มแรกไปนี้เรียกไม่ออกเลยครับ ยื้อต่อไปครับ เรายื้อไม่ไหวจริงครับเกมนี้ เหมือนจะไม่ไหวครับ ก็ไม่แน่ครับผม เหมือนจะ ไหวเลยไม่ไหวครับ เราวิเราเสกลงนะครับ เรียบร้อยครับผมเกมนี้ ยื้อนานมากครับ เราเจอเพิ่มแรกหนักมากครับ ก็ชนะมาได้ครับผม เกมต่อไปเลยครับ เกมนี้ไม่มีตัวบินครับ ทดสอบเลยครับผม คูณ2เหมือนเดิมครับ ไหวครับไหว ใช้โล่หน่อยครับ ฝั่งตรงข้ามไม่มีเพิ่มแร่ครับเราเลยเล่นง่ายขึ้นครับ น้ำแข็งกลับไปครับ ถ้าไม่มีเพิ่มแร่เราจะเล่นง่ายครับผม เกมนี้เราก็น่าจะชนะเหมือนเดิมครับ เรียบร้อยครับผม คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ